อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็เข้าถึงโอกาสการซ่อม Milwaukee ได้
คำเตือน สินค้าที่ท่านได้เห็นในขณะนี้ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อที่สร้างมาเพื่อหลอกลวงเหมือนร้านอื่นอมรสินเจริญกับผู้เชี่ยวชาญจะเข้าไปทดลองสินค้าให้กับคุณสนใจทดลองสินค้าติดต่อเบอร์นี้ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ตัว หนึ่ง สี่ แปด
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมต่อมาจากอมรสินเจริญ เครื่องมือช่างพังต้องซ่อมก็ปวดหัวกันอยู่แล้วนะครับ ยังต้องมาเจอปัญหาเพิ่มเติมอีก ซ่อมเสร็จก็ต้องขับรถไปรับเอง บางทีประเมินมาค่าซ่อมเกินความคุ้มค่าไปอีกครับ แล้วก็ต้องยอมจ่ายครับ เพราะซ่อมไปแล้ว หรือบางร้านครับใช้อะไหล่เทียบอะไหล่เทียมบอกว่าใช้ได้เหมือนกัน ราคาถูกกว่า แต่เขาไม่บอกความจริงครับ ว่ามันถูกกว่ากันหลักสิบบาทเท่านั้นเองครับ หากคุณเบื่อปัญหาเหล่านี้ ขอแนะนำ solution ใหม่ครับ การประเมินค่าซ่อมโดยบริษัทอมรสินเจริญ ปัญหาเหล่านี้ครับจะหมดไป ถ้าคุณใช้บริการการส่งประเมินหรือซ่อมที่เราอมรสินเจริญ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน หรือซื้อที่ร้านใด แล้วต้องการให้ศูนย์บริการซ่อมอย่างเราอมรสินเจริญประเมินค่าซ่อมแค่เพียงคุณส่งพัสดุมาครับ เราแกะเครื่องดูอาการประเมินราคาค่าใช้จ่ายของอะไหล่และแจ้งระยะเวลาในการซ่อมอย่างชัดเจน เพื่อเพิ่มโอกาสตัดสินใจให้คุณประเมินว่าจะซ่อมหรือจะซื้อใหม่ เป็นยังไงบ้างครับ เริ่มสนใจแล้วหรือยังหากคุณสนใจตามผมมาเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งหากล่องที่พอดีกับตัวเครื่องของคุณนะครับ อย่าให้มันใหญ่เกินไป เพราะไม่งั้นค่าจัดส่งมันจะแพงนะ ขั้นตอนที่สอง เพียงคุณปริ้นไฟล์นี้ ซึ่งผมจะแปะไว้บน top comment และเขียนชื่อที่อยู่ผู้ส่ง นั่นก็คือชื่อของคุณนั่นเอง แต่อย่าลืมใส่ชื่อที่อยู่จัดส่งกลับ หรือช่องทางติดต่อให้ผมด้วยนะครับ ขั้นตอนที่สาม ให้คุณนำบรรจุภัณฑ์นี้ไปที่ขนส่งเอกชนใกล้บ้านคุณ และทำการจัดส่งออกมา ขั้นตอนที่สี่ ให้คุณรอการติดต่อกลับจากทางเรา หากคุณเป็นนิติบุคคล เราจะทำใบเสนอราคาแบบนี้ให้ ที่อมรสินเราโปร่งใสครับ ไม่มีการบังคับจ่ายสมัยเนี้ยครับ ใครๆเขาก็แข่งกันขายลดราคาครับ ไม่เห็นมีใครในเรื่องบริการหลังการขายเลยครับ ร้านใหม่เปิดขึ้นมาก็เยอะแยะมากมาย เน้นขายแต่ราคา ไม่มีความรู้ แนะนำก็ไม่ถูก ซ่อมก็ไม่ได้ แต่ที่นี่ครับ ที่อมรสินเจริญครับ เราเชื่อว่าเครื่องมือช่างไม่ได้จบแค่ตอนที่ซื้อ ที่อมรสินเจริญครับ ให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขายมากที่สุดครับ ส่วนถ้าร้านไหนครับ ขายทิ้งไม่บริการโยนงานส่งมาให้เราที่อมรสินเจริญดูแลได้เลยครับ